หลายท่านก็เลยมีสโลแกนอยู่เรื่อย รู้หมดแต่อดไม่ได้เออเจริญละงานเนี้ย นะ คือไม่ต้องรู้หมดแต่อดได้ยังดีกว่านะบางคนมันรู้หมดแต่มันอดไม่ได้ตายเลยนะฉะนั้นทุกท่านไม่ต้องรู้หมดแต่ให้อดไว้ <laughs> ไม่ต้องรู้หมดหรอกนะ อดอดไว้ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องนะหุบปากไว้ไม่ต้องเก่งอะไรไม่ต้องรู้ไปทุกเรื่อง แต่ให้อดทนไว้ฝึกไว้ฝืนไว้อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราพุทธบริษัท พุทธบริษัทนี้มีหน้าที่อดทนส่วนคนอื่นเขาไม่ทนก็ช่างเขาเลยเขาไม่ใช่พุทธบริษัทนะ พวกเราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านะเขาด่าเอา เขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราก็มีหน้าที่อดทน ไม่ต้องรู้ไปซะทุกเรื่องไม่ต้องเก่งไม่ต้องชนะไปซะทุกเรื่อง อันนี้เป็น หน้าที่ของพวกเรา หน้าที่ของนักปฏิบัตินะคนอื่นปฏิบัติไม่ปฏิบัติคนอื่นอดทนไม่อดทน เราก็มีหน้าที่ปฏิบัติมีหน้าที่อดทน มีหน้าที่ ละกิเลสของตัวเองอย่าไปยุ่งกับกิเลสของชาวบ้านอย่าไปพยายามให้คนนั้นดีอย่างนั้นอย่างนี้ให้เราพยายาม ขัดกิเลสของตนก็พอให้เราดับกิเลสของตัวเองก็พออันนี้คือหน้าที่ของนักภาวนา